Like Nastya.
วันนี้วันอะไร <gasps> วันนี้คือวันพ่อ พ่อคะ สุขสันต์วันพ่อ
Uh-oh.
ไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูซักให้ วันนี้หนูจะเป็นลูกที่ดีของพ่อค่ะ Uh-oh.
เย้
ไม่ไม่ไม่หนูเข็นเอง
ฮ่าฮ่าฮ่าได้โอเค
อ้า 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 เดี๋ยวหนูถือเอง
ขอบคุณนะ อ่าอืม
พ่อคะ เล่นกัน
อือหือ
อีฮ่าฮ่า อ๋อ พ่อดูสิ
ฮะ โอ้ ปิ้ว เย้
เป็นเด็กดีทั้งวันเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะ ตาเธอแล้วลองเป็นเด็กดีกับคุณพ่อคุณแม่ดูสิ บายบาย
Next video.
ดูสินั่นอะไร
ไปดูกัน
ดูสิ เปิดสิ ต้องมีกุญแจ
กุญแจกุญแจอยู่ไหน
กุญแจ
เย้
กุญแจสีเหลืองของกล่องสีเหลือง คุณต้องไปเปิดประตูหมายเลข 1
หนึ่ง โอ้พ่อรู้แล้วไปกัน โอ้ อาโอ้
เราต้องหาชิ้นส่วนให้เจอ
โอ้โอ้
อยู่นี่
เย้
ยังขาดอีกชิ้น พ่อคะอยู่บนนั้น
เย้
เย้สำเร็จแล้ว กุญแจสีแดง กุญแจสีแดงของกล่องสีแดง คุณจะต้องไปยังประตูหมายเลข2
สอง
รู้แล้วรู้แล้วไปแล้ว
ฮะ ไปกัน นาสยา
เกิดอะไรขึ้น
โอ้ โอ้
กุญแจ กล่องสีส้ม กล่องสีส้ม ให้ไปยังห้องหมายเลข3หนูว่าหนูรู้ <gasps> มีห้องเบอร์3 2ห้อง
โอเค
โอเค พ่อคะ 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 พ่อเป็นอะไรไป พ่อคะ พ่อคะ <gasps> ทำยังไงดี อ่ะ รู้แล้ว
ฮะ เกิดอะไรขึ้น
เย้ อะ <gasps> กุญแจ กุญแจสีฟ้าของกล่องสีฟ้า ให้ไปที่ห้องครัว
ฮะ ง่ายมาก
เย้
ไปกัน
ทำความสะอาดแล้วจะได้กุญแจ ฮะ
ไม่นะ
ไม่ เปิดฉันสิ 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 หรือว่าจะมีของเล่น
หรือว่าเงิน
ไปทำความสะอาดเถอะ
โอเค
เย้
สีแดงมาเร็วมาเร็ว โอ้
ของเล่นของเล่น
ไม่ตาพ่อนะ
ของเล่นของหนู
<gasps> ตั๋วสำหรับไปดูโชว์โจรสลัด ว้าว
ว้าว
Yeah, put them to work before they prisoners are on.
Next video.
พร้อมแล้ว พ่อคะพ่อคะ หนูอยากทำห้องใหม่ค่ะ ห้อง Like Nastya
แล้วเราจะทำยังไงกับเฟอร์นิเจอร์เก่าล่ะ
ก็ขายไง
ลองดู
Sale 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 sale
มีขายของครับ
Sale สวัสดีค่ะ หนูอยากได้ปราสาทอยากได้โต๊ะเครื่องแป้งอยากได้กระจกสวยๆ เอานั่นด้วยแล้วก็เอานี่ด้วย มีอะไรสวยๆไหมคะ อะไรสวยก็จัดมาเลยค่ะ บาย ทำไมสีขาวหมดเลย ไม่ชอบสีขาว ฉันชอบสีฟ้า สีชมพู แล้วก็สีม่วง
ทาสีกัน
โอเค มาดูห้องใหม่กัน ว้าว จ้าเอ๋ อันนี้เป็นเตียง แต่ว่ามีเตียงอีกนะ วี่ ตรงนี้เอาไว้ให้แอบ หาฉันเจอไหม
Like Nastya.
แล้วก็มีของตกแต่งจาก Like Nastya
Meow, meow, meow. Meow.
จ๊ะเอ๋ <laughs>
วี
แปะ Like Nastya
ฉันชอบดอกไม้ สวยสุดๆเลย Sing, play, dance like Nastya ถ้าเพื่อนๆอยากมีห้องแบบ Nastya Style ก็กด pause วิดีโอ Save Print แล้วก็ตัด แล้วก็ ตกแต่งห้องของเธอเหมือน Nastya บาย
Next video.
ฉันกำลังจะไปเที่ยว ไปไหนดีนะ ว้าวฝรั่งเศสโอ้ Hi
สวัสดี ได้โปรด
อือฮึ
และกระเป๋าเป้ โอเค
อ๋อ
หยุด ฉันต้องตรวจสอบ
โอเค
ฉันขอตรวจได้ไหม
โอเค
ไม่ไม่ไม่
ทำไม
นี่มันคือกฎ
ก็ได้
ต่อไป
Hi
หนังสือเดินทาง
ฉันลืมพาสปอร์ต
ไม่มีหนังสือเดินทางก็ไม่ได้เที่ยว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ต่อไป ต่อไป
มาแล้ว มาแล้ว พาสปอร์ตของฉัน
เธอจะไปไหน
ฝรั่งเศส
จุดประสงค์ของการไปล่ะ
ไปเที่ยวไง
โอเค ต่อไป ฝรั่งเศสเป็นประเทศที่ยอดเยี่ยม เมืองหลวงของมันคือปารีส มีชื่อเสียงจากหอไอเฟลที่เป็นเอกลักษณ์ ที่นี่เป็นประเทศของแฟชั่น ร้านกาแฟสวยๆ และขนมแสนอร่อย Bonjour madame, s'il vous plaît.
ครัวซองฉันชอบมากเลย Hi ขอซื้อนะคะ บ๊ายบาย ของอร่อยทั้งนั้นเลย ไปเที่ยวไหนต่อดีนะ ขั้วโลกเหนือ แต่มันหนาว ต้องมีกระเป๋าเดินทาง แล้วก็เสื้อกันหนาว Polar bear โอ้ย
โอ้ อือฮึ
ทำไมล่ะคะ
หนักเกินไป เธอต้องทิ้งบางอย่างไว้
หนูไม่ต้องใช้หนี้ที่ขั้วโลกเหนือ อันนี้ก็ไม่ต้อง
โอเค ผ่านแล้วไปได้เลย
ขอบคุณค่ะ
ต่อไป
Hi
โอเค ไปได้
ขอบคุณค่ะ
ต่อไป ต่อไป ขั้วโลกเหนือเป็นดินแดนแห่งความสว่างและทัศนียภาพสีขาว
ว้าว
คุณสามารถหาธารน้ำแข็งที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้ ที่นี่เป็นบ้านของหมีขั้วโลกสีขาวตัวใหญ่
ฮะ ฮะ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 
และแน่นอนว่าที่นี่หนาวอยู่ตลอดเวลา
โอ้ <laughs> ว้าว ของที่ระลึกต้องซื้อหน่อยแล้ว ว้าว ฮะ อีกตัว ต่อไป แอฟริกาที่นั่นร้อนมาก เอาหมวกไปด้วย และแว่นกันแดด <laughs>
สวัสดี
Hi
อืม
ทำไมอีกล่ะ
มาดูกัน โอ้
ที่แอฟริกามันร้อนมาก หนูต้องดื่มน้ำ ดื่มน้ำเยอะๆ
ไม่ไม่ไม่ ห้ามอาหาร ห้ามเครื่องดื่ม เธอเอาไปได้แค่ขวดเดียวเท่านั้น
แต่มันร้อน โอเค ก็ได้
ได้โปรด
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย โอเคผ่าน ต่อไป
<laughs> อะไรคะ อะไรคะ
เธอเป็นผู้ร้ายหรือเปล่า
ไม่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  ดูหน้าหนูอีกที
โอเค ไปได้
เฮ้ย ฉันไม่ใช่คนร้าย
ต่อไป ด้วยพีระมิด
เฮ้ย
ทะเลทรายซาฮารา และแม่น้ำไนล์แอฟริกาจึงเป็นทวีปที่น่าสนใจเป็นพิเศษเลย
อ๋ออ๋อ
อย่าลืมว่าที่แอฟริกาคุณสามารถไปเที่ยวที่ซาฟารีที่น่าตื่นตาตื่นใจ
ฮะ
และเห็นสัตว์ที่น่าสนใจมากๆ
ไฮขอซื้อหน่อยค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บาย เสือ แล้วก็ช้าง ลิง ยีราฟ ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอก็อย่าลืมกดไลค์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  บาย
Next video.
นาสยา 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 อือหือ เฮ้ยทุกคน มาหาฉันอ่าฮะโอเค
อ่ะฮะโอเค
โอ้ เฮ้ยพวก เฮ้ยพวก
หวัดดีหวัดดี อาล่าอาล่า มาร์ติน อ่ะ มันล็อก หาของเรืองแสง10 อย่าง ฮะ ไม่เจอ
ไม่มีอะไร
คิดออกแล้วเราต้องปิดไฟ
ฉันเจอแล้ว
ฉันเจออันนี้ ฉันเจออันนี้ เจออันนี้ด้วย แล้วก็อันนี้ ดูสิ ประตูเปิดได้แล้ว
เย้
ดูสิ ว้าว หารูปทรงเหล่านี้
ว้าว
ว้าว สไลม์
ฉันเจอนี่ <laughs>
น่ารักอ่ะ ฮึฮึฮึมาหารูปทรงทั้งหมดกันเถอะ เล่นเกมให้ชนะ
ไปกัน
ชนะแล้ว ว้าว ว้าว หาสมบัติ ว้าว ไปหากัน ว้าว ว้าว ว้า
ว้าว
ว
หืม หืม
โอ้โอ้
อืม
อืม อืม
อือหือ
อืม บายบาย